ให้สัญญาณนะครับ สวัสดีครับผมเอ็มนะครับอาจารย์จีรพัฒน์จิกรหมอดูนี่กับน้องอะไรครับ
ชื่อบอสค่ะน้องบอส
กับสุขาวดีใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้อยู่กับบ้านสุขาวดีนะคะบูธบ้านสุขาวดีค่ะ
มีอะไรอยากโปรโมทไหมครับในบ้านนี้
ยินดีมากๆเลยค่ะอันนี้นะคะหลักๆเลยเนี่ยบ้านสุขาวดีเราจะเปิดให้เข้าชมบ้านนะคะซึ่งภายในบ้านของเราเนี่ยจะประดับด้วยเพชรพลอยอัญมณีนะคะที่สวยงามมากๆสามารถที่จะเข้ามานะคะชมนะคะบ้านมาถ่ายรูปได้รวมถึงสักการะบูชานะคะ
หลีกให้เขาหน่อยไหมครับ
รวมพระแล้วก็รวมถึงพระแม่กวนอิมซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะผู้ท่านท่านหญิงท่านชายท่านใดอะค่ะที่ต้องการที่จะมีน้องมีเบบีอะค่ะสามารถมาขอพรท่านได้
ขอลูกได้อีก
ท่านศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็
ขอได้ทุกเพศ
ได้นะคะขอสัตว์สามารถขอได้
ของานได้
ได้ค่ะ การงานการเงินนะคะเรื่องความรักรวมถึงเรื่องบุตรเนี่ยท่านจะให้แบบเขาเรียกว่า ให้เยอะ
แล้วสามารถขอความรักแบบ
ได้ได้ท่าน
LGBTQ ได้ไหมถ้าจะขอ
จริงๆจริงๆก็สามารถขอได้เหมือนกัน ใช่นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถัดมาก็คือจะเป็นอาหารบุฟเฟ่ที่เราอยากจะนำเสนอเพราะว่าการทานอาหารบุฟเฟ่ของเราเนี่ยจะมีโชว์คาบาเร่ให้ชมไปด้วยซึ่งตอนนี้เราไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยเบ็ดเสร็จนะคะสามรายการชมบ้านชมโชว์ทานอาหารบุฟเฟ่หนึ่งมื้อเนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
ถือว่าคุ้มมากๆ
ใช่สามรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ให้เฉพาะที่งานนี้เท่านั้นนะคะถึงวันที่สามกุมภาพันธ์เอาไปค่ะสามมีนาที่กำลังจะปิดแล้ว เพราะว่าถ้า walk in หน้างานจะเป็นอีกราคาหนึ่งเป็นราคาเต็ม
แล้วน้องอยากมีอะไรโปรโมทผลงานนางโชว์ของน้องบ้างครับ
จริงๆก็เดี๋ยว ถ้าซื้อบัตรวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปเจอพวกหนูนี่แหละค่ะโชว์ที่นู่น
น้องก็น้องชื่อว่า
อ่าบอสนะคะคือหนูก็จะไปโชว์ที่นู่นก็อาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวหลักบางโชว์นะคะแล้วก็อยากจะให้
บอส
เขาเรียกว่าไปให้กำลังใจคนอื่นๆด้วยนะคะเพราะว่าก็มีอีกยี่สิบชีวิตที่อยู่ที่นู่น สวยๆเหมือนกันเนี่ยแหละ
เป็นการให้กำลังใจอาชีพนางโชว์ของเราด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าหลังหลังโควิดมาค่ะเขาก็เริ่มที่จะเพิ่งเพิ่งกลับมาเปิดใช่ช่วงนี้ก็อยากจะให้เข้าไปให้กำลังใจ้เขา
โอ
ใช่ เพราะว่าปิดไปหลายปีเหมือนกันช่วงโควิด
ถือว่า โควิดด้วย
ใช่ค่ะ
ลำบากหน่อยเนาะแต่พอกลับมาได้จากโควิดได้ก็ดีใจที่ได้โชว์ได้
ยินดีใช่ดีใจมากๆตอนนี้ก็เขาเรียกว่าช่วงช่วงฟื้นฟูดีกว่า
ทำตัว ปกติ
กำลังใช
ปกติ
่
รักที่เป็นนางโชว์ตั้งแต่เด็กใช่ไหม
เขาเรียกว่าเหมือน
เป็นเขา
มันเป็นอาจจะเป็นรักด้วยแล้วก็เป็นพรสวรรค์ด้วยคือเราชื่นชอบในสิ่งนี้จริงๆไม่ไม่ใช่สายตรงที่จบด้านการแสดงมานะคะแต่ด้วยความที่เราชอบเหมือนจิตวิญญาณเราแบบอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอยากให้คนทั่วไปยอมรับความเป็น LGBTQ น้องยังไงบ้างครับ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องต้องเรียกว่าคือทุกทุกเพศอ่ะเขาก็มีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วจริงๆอยากจะให้มองไม่อยากให้ตัดเรื่องเพศออกอยากจะให้มองกันที่จิตใจมากกว่าเพราะว่าคนเราไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามเนี่ยทุกคนเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็เขาเรียกว่ามีสิ่งดีๆในตัวของเขาอยู่แล้วไม่อยากจะให้เขาเรียกว่ามองแค่ตัวเพศนะคะ
ขอบคุณมากครับบอสขอโชคดีนะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ